ท่านผู้ชมฮะ มาดูเรื่องนี้ ตกลง ปีนี้ สงกรานต์ประเทศไทยจะจัดเป็นมหาสงกรานต์ เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมในโครงการ มหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 ชื่อภาษาไทยอาจจะดูเหมือนเดิมสักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ปี 67 11-15 กลางท้องสนามหลวง
ค่ะ
ราชดำเนินกลาง รวมถึงพื้นที่อัตลักษณ์ทั่วประเทศเนี่ยน้องไปดูรายละเอียดเถอะ พื้นที่อัตลักษณ์ทั่วประเทศเนี่ยเป็นยังไง ก็จะเป็นบรรดาเมืองสำคัญสำคัญที่มีการจัดมหาสงกรานต์เนี่ย
ใช่ ก็จะเป็น คือนอกจากกรุงเทพแล้วอะค่ะ จะมีพื้นที่อัตลักษณ์ 5 ภูมิภาคทั่วประเทศไทย ก็อย่างเช่น เชียงใหม่ เชียงราย สุโขทัย อยุธยา สมุทรปราการ สุพรรณบุรี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ภูเก็ต แล้วก็นครพนมค่ะ แล้วก็จะมีรูปแบบการจัดกิจกรรมอย่างเช่น จัดเป็นขบวนรถพาเหรดสงกรานต์จากกลุ่มจังหวัดเป้าหมาย 16 จังหวัด 11 ซอฟต์พาวเวอร์ มีจัดกิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม โขน รำมโนรา มีการแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งไทยทั้งเทศ คือรวมทั้งกิจกรรมลานสงกรานต์ 5 ภาคด้วยเพื่อที่จะนำเสนออัตลักษณ์ประเพณีสงกรานต์ไทยที่โดดเด่นในแต่ละภูมิภาค นี่คุณสุดาวรรณท่านรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เมื่อวานนี้เป็นคนแถลงนะคะ
งบประมาณเนี่ยท่านผู้ชม งบประมาณเป้าหมายคือจัดการให้Water Festival ของประเทศไทย ติด1 Top 10 1 ใน 10 สุดยอด festival ของโลก โดยท่านผู้ชม เงินคมงบประมาณเดิมเนี่ย 54.9 ล้าน ไม่พอครม.เมื่อวานนี้อนุมัติเพิ่ม รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น
189
189.8 ล้าน
ค่ะ
189 ล้าน ตีรวมๆอย่างนี้ อ่ะก็แจ้งให้ทราบนะอันนี้เรื่องเศรษฐกิจ